กราบเรียนพณท่านนายกรัฐมนตรี ในนามของกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมทั้งเด็กและเยาวชนจากทั่วประเทศ ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ การจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติของประเทศไทย ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง โดยกระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานหลัก ร่วมกับทุกส่วนราชการ หน่วยงาน และองค์กรเอกชน จัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ สำหรับการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในส่วนกลางมีการจัดงานและพิธีเปิดงานที่สนามเสือป่า สำนักพระราชวัง โดยการนำคำขวัญของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่มอบไว้ว่า รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญา นำพาไทยสู่อาเซียน มาเป็นหลักและแนวทางในการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์และสนุกสนาน ด้วยการจัดให้มีลานเครื่องเล่น กิจกรรมความบันเทิง การแสดง เกม และการมอบหนังสือของขวัญของที่ระลึกอีกมากมาย การจัดงานดังกล่าวได้รับการเอื้อเฟื้อและความอนุเคราะห์อย่างดียิ่ง จากสำนักพระราชวัง ที่กรุณาอนุญาตให้ใช้สนามเสือป่า เป็นสถานที่สำหรับการจัดงานครั้งนี้ ในโอกาสนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญ พระท่านนายกรัฐมนตรี กล่าวเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมของส่วนราชการหน่วยงานต่างๆในบริเวณงานต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ คณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ น้องๆเด็กและเยาวชนรวมถึงแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เรียกรอยยิ้มที่สดใส เป็นอีกวันหนึ่งที่เรียกความอบอุ่นของครอบครัวกลับคืนมา ในงานที่ดิฉันเองได้มามีโอกาสไปเป็นประธานในพิธีวันนี้ก็คือการฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินี้ก็เป็นการจัดงานที่มีวัตถุประสงค์สำคัญที่อยากจะให้ทุกภาคส่วนนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก ได้ให้ความสนใจกับเด็ก และก็การดูแลอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูรวมถึงการเปิดเวทีที่จะให้โอกาสของเด็กนั้นได้ทำกิจกรรม แล้วก็มีการแสดงออกที่สร้างสรรค์ รวมถึงให้เด็กเยาวชนไทยของเรานั้นได้รู้จักหน้าที่ของตน แล้วก็ให้อยู่ในระเบียบวินัยที่ดี ซึ่งรัฐบาลก็อยากเห็นการพัฒนาของเด็กเยาวชน แล้วก็ลูกหลานของเรานั้นได้มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้น ทั้งความรู้ทางด้านของการเรียนการสอน ความรู้ทางสติปัญญา ความฉลาด แล้วก็ควบคู่ไปกับการพัฒนาทัศนคติที่ดี นั่นหมายความถึงการที่เป็นเยาวชนไทยที่มีคุณธรรม จริยธรรม เมตตาธรรม กตัญญู แล้วก็เอื้ออาทรต่อกันค่ะ ฉันเองก็อยากขอถือโอกาสเชิญชวนทุกภาคส่วนนั้นเห็นความสำคัญของเด็กอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เป็นความสำคัญ เพราะว่าเรามีการฉลองวันเด็กแห่งชาติวันนี้ แต่เราอยากเห็นผู้ใหญ่ใจดีทุกคนให้ความสำคัญกับเด็กเยาวชนของเราทุกวัน แล้วก็ด้วยความรักความเมตตาที่เรามีให้ ด้วยความรักความเมตตาที่เราอยากเห็นเด็กของเราเป็นเยาวชนไทยที่จะสร้างอนาคตแล้วก็ความเข้มแข็งของประเทศ สืบไป เรียนท่านผู้มีเกียรติว่าคำขวัญในวันนี้นะคะที่ได้มอบให้นั้นก็คือคำว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนนั้นก็เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ตระหนักถึงประโยชน์ในการที่จะให้เด็กของเรานั้นได้พัฒนาตนเองได้เรียนรู้ ซึ่งก็ขออนุญาตเรียนไปทีละคำในความหมายที่ทางคำขวัญที่ได้มีโอกาสได้มีการมอบให้ในวันสำคัญวันนี้นะคะ ก็คือคำว่ารักษาวินัย ก็อยากให้น้องๆเด็กเยาวชนทุกคนนั้นได้รู้จักคำว่ากติกา หรือการรักษาวินัย นั่นหมายความว่ากติกาการรักษาวินัยในบ้านเป็นอย่างไร คุณพ่อคุณแม่อยากให้ตื่นนอน แล้วก็เลิกเรียนแล้วกลับมาทำกันบ้านก่อนนะ แล้วค่อยเล่นเกม ค่อยดูทีวีนะ นั่นคือกติกาในบ้าน กติกาในโรงเรียน ต้องเป็นนักเรียนที่ดี ตั้งใจฟังครู แล้วก็ทำกันบ้าน หรือกติกาของสังคม ที่อยากเห็นเด็กเยาวชนไทยนั้นได้เข้าใจกติกา แล้วก็การอยู่ร่วมกัน เพราะว่าวินัยหรือกติกานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สังคมไทยของเรานั้น มีระเบียบแล้วก็การเรียนรู้วิธีการที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสงบนะคะแล้วก็อย่างที่เป็นไปอย่างที่สันติแล้วก็พัฒนาให้เกิดความรักความสามัคคีกัน สำหรับคำว่าใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญาดิฉันมองสองคำนี้เป็นคำที่ควบคู่กันแล้วก็ทำงานต่อเนื่องกันนั่นหมายความว่าเราก็อยากเห็น เด็กไทยเรารู้จักขยันในการขวนขวายหาความรู้ของตัวเอง ที่ไม่ใช่เพียงแค่ในโรงเรียนแต่อยากเห็นการหาความรู้นอกเหนือจากตำราเรียน เพราะวันนี้ความรู้ของเรานั้นมีมากมายอยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางอินเทอร์เน็ต ทำอย่างไรให้เราเข้าถึงสื่อที่มีความรู้มีประโยชน์ การเรียนจากข่าวสาร หนังสือพิมพ์หรือการพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ แต่อยากให้รู้จักการเรียนรู้ที่เรียกว่าเรียนแล้วก็ควบคู่ไปกับการกระทำเพื่อให้รู้แจ้งเห็นจริงก็คือคำว่า learning by doing นั่นเองนะคะเพราะว่าการเรียนรู้ที่เราได้รู้จักในการพิสูจน์แล้วก็ทำเข้าไปจะทำให้เด็กนั้นเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็จะทำให้ปัญญาต่างๆนั้นเกิดเพิ่มพูนขึ้นมานั่นคือความหมายของการที่เราให้คำขวัญว่าใฝ่เรียนรู้และก็เพิ่มพูนปัญญานะคะเพราะว่าเราอยากจะสร้างจิตสำนึกของเยาวชนไทยให้ปลูกฝังว่าการเรียนรู้นั้นต้องเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะไม่ว่าอยู่ช่วงวัยไหนก็ต้องเป็นวัยของการเรียนรู้ที่เราจะต้องเติมเต็มความรู้ของเราตลอดเวลาเพื่อให้ทันกับโลกแล้วก็เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนการคำขวัญท่อนสุดท้ายก็คือการนำพาไทยสู่อาเซียน แน่นอนค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะเปิดประชาคมอาเซียนเราจะรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกเก้าประเทศ เราจะทำให้เศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียนนั้นเข้มแข็ง การที่เราจะรู้จักแต่ละประเทศนั้นก็ต้องมีการเรียนรู้ด้านภาษาที่จะเป็นภาษากลางในการที่จะสื่อสารความเข้าใจ วัฒนธรรมการเรียนรู้ของสังคมที่กว้างขึ้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประเทศทุกท่านประเทศทุกประเทศที่มา มาประเทศไทยมีความประทับใจในความเป็นคนไทยมีความประทับใจในวัฒนธรรมอันดีของไทยและสุดท้ายก็นำมาซึ่งการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวค่ะนั่นก็คือความหมายของคำขวัญของวันเด็กในปีนี้นะคะก็เรียนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนนะคะและพัฒนาการศึกษาที่ควบคู่กันไป ในปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้รัฐบาลร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนั้นเราจะมาร่วมกันในการพัฒนาการเรียนการสอนของเด็กพัฒนาเยาวชน ให้ใช้การลักษณะของการบูรณาการตามช่วงอายุนะคะก็หมายความว่าพัฒนาตั้งแต่ในครรภ์มารดา อย่างเช่นเด็กที่อยู่ในช่วงทารกศูนย์ถึงสามจนถึงศูนย์ถึงสามปีนั้นวิธีการในการดูแลเด็กนั้นเราก็ต้องเน้นในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้สมองได้พัฒนาแล้วก็อารมณ์ของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อารมณ์ของแม่อย่างตั้งครรภ์นี่คือสิ่งสำคัญที่เราจะปลูกฝัง หรือการที่พัฒนาเด็กในช่วงอายุ สามถึงหก ปี เราบอกว่าเด็กช่วงตั้งแต่สามปีถึงหกปีนั้นเป็นช่วงที่เด็กเรียนรู้และรับมากที่สุด ทำไมเราจะไม่ให้โอกาสในการที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กนี่คือสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนาตามช่วงอายุแล้วก็การบูรณาการทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เห็นความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตามช่วงอายุที่ถูกต้องนะคะนี่ก็จะเป็นแนวทางที่เราจะร่วมกันบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นระบบแล้วก็ยั่งยืนค่ะสุดท้ายนี้นะคะฉันก็ต้องถือโอกาสนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการในการจัดงานขอขอบคุณท่านผู้ปกครองแล้วก็ที่สำคัญขอขอบคุณน้องเด็กๆเยาวชนที่มาร่วมกันสร้างสีสันการจัดงานวันเด็กนี้ให้มีความหมายอีกครั้งหนึ่งเป็นวันของรอยยิ้มที่ใสซื่อบริสุทธิ์แล้วก็เป็นวันของสังคมไทยที่มีความสุขในการที่จะเห็นลูกหลานของเรานั้นเติบโตไปอย่างเข้มแข็งนะคะก็ขอถือโอกาสนี้นะคะอวยพรให้เด็กเยาวชนไทยแล้วก็ทางผู้ใหญ่ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนั้น มีแต่ความสุขคิดสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังแล้วก็เห็นเยาวชนของเรานั้นได้แข็งแรงต่อไปแล้วก็ขอให้คณะกรรมการนั้นประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังหวังไว้ทุกประการค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรและลำดับต่อไปท่านนายกจะได้ให้เกียรติทำกิมมิคพิธีเปิดนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงท่านรัฐมนตรีเสริมศักดิ์และคณะผู้บริหารทุกๆท่านบนเวทีนะคะเพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดค่ะ
ครับ ครับ
ขอกราบเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะท่านผู้ช่วยพงเพชรด้วยนะคะ
เรียนเชิญทุกๆท่านเลยนะครับเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านพนิตา
เรียนเชิญค่ะ
กำภู ณอยุธยาด้วยนะครับท่านคณะกรรมการจัดงานทุกๆท่านร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี
เชิญค่ะเชิญค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะเชิญน้องไปด้วยค่ะน้องไปค่ะเชิญค่ะ
นะครับ พร้อมๆกับท่านนายกนะครับ
มาเลยค่ะน้องไปเพื่อนๆรออยู่นะคะ
ลูกชายท่านนายกด้วยนะฮะเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญท่านชินภัทรนะคะท่านชัยพฤกษ์เชิญเลยนะคะท่านจุไรรัตน์คณะผู้บริหารนะคะ
เชิญนะครับเชิญ ที่บริเวณด้านหลังเลยนะฮะ
นี่หลายคนบอกอยากเห็นน้องไปจังเลยนี่แหละน้องไปตัวจริง
ด้านหลังสุด อ่าตบมือหน่อยครับอ่าตบมือหน่อยนะครับ
น้องไปจะขี้อายหน่อยนะเอาปรบมือให้ตัวแทนเด็กอีกคนหนึ่งนะคะน้องไปนะคะ
อ่า นะครับ
เอาละค่ะ เอาละนะคะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
นับทองยี่หวาคะเราจะทำยังไงคะ
นับถอยหลังกันค่ะ
มันมานับถอยหลังค่ะ
อ่าเดี๋ยวท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวนับพร้อมๆกับน้องนับทองกับน้องยี่หวาเลยนะครับอ้าว
อ้าว พร้อมค่ะ
ห้า สี
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่
หนึ่งเชิญครับ
ง
นี่ล่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
นี่ล่ะค่ะ เอาล่ะนะคะ ค่ะ นะคะ
เรียกว่าวันนี้มีคนมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ เอาล่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับลูกโป่งหล่นมาแล้วครับ
เอาละค่ะและในลำดับต่อไปนะคะท่านนายกจะได้กรุณาให้เกียรติร้องเพลงร่วมกับเด็กๆเด็กเอ๋ยเด็กดีนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านนายกท่านรองนายกนะคะท่านรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์นะคะเชิญค่ะ
ทุกๆท่านเลยนะครับ ทุกปีนะครับเราจะมีการร้องเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดีหน้าที่สิบอย่างของเด็กไทยมีอะไรบ้างเรียนเชิญท่านนายกนะครับท่าน้
โอ
รัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกนะครับทุกท่านนะครับร้องเพลงนี้พร้อมกัน
อ่า
กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับกับตัวแทนเด็กทั้งสิบชาติในกลุ่มอาเซียนครับ
เอาช่วยกันร้องเลยค่ะ
อ้าว
หน้าที่
สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เอ้า
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู
อ้าว
หกเป็นผู้รู้รักกันงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากา ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าบุญคุณต่อชาติของภาษา เด็กสมัยชาติพัฒนาเป็นเด็กที่ชาติไทยเจริญ
อ้าว เตรียมตัว
เด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
อ้าว
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน
สาม
สามเชื่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้การงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากา ให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้ว่าบุญคุณพ่อคุณพ่อของศึกษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ดีต้องมีหน้าที่สิบ
อย่างด้วยกัน เด็ก เด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันอ้าว
ช่วยกันครับ
เด็ก เด็ก ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันเอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆคะ
ขอเสียงปรบมือเลยครับ ตัวแท่นสิบชาติอาเซียนนะครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านรัฐมนตรีช่วยและผู้บริหารกระทรวงทุกท่านนะครับ
ค่ะ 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 ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านนายกท่านรองนายกคณะรัฐมนตรีนะคะไปมอบของขวัญให้กับเด็กๆเลยนะคะที่เต็นท์ของสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการน้องๆหนูๆรอแถวรับของขวัญได้เลยนะคะเอาละค่ะน้องๆหนูๆตั้งแถวได้เลยนะคะใครอยากได้ของขวัญ
ครับ